ในยุคสถานการณ์แบบนี้นะครับ ยุคสถานการณ์โควิดนะครับ ทางศูนย์ Nissan บิ พี เค สาขาปิ่นเกล้าครับ มีบริการวิดีโอคอลให้ลูกค้าเห็นในส่วนของมุมรถต่างๆนะครับ ที่ลูกค้าอยากจะทราบนะครับ แล้วก็มีบริการอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของบริการ test drive ลูกค้าสามารถที่จะให้ทางที่ปรึกษาการขายครับ สามารถขับรถ test drive ที่ลูกค้าต้องการ test ครับ สามารถไปถึงที่หน้าบ้านของลูกค้าได้เลยนะครับ ก็วันนี้ผม จะมารีวิวในส่วนของ Nissan Navara นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดสูทนิดนึงให้เหมาะกับตัวรถที่ดูบึกบึนนะครับ รุ่นที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับ เป็นรุ่น Navara Pro ทู เอ็กซ์ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันสาม นะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ จุดเด่นของ Navara Pro ทู เอ็กซ์ นะครับ จะเป็นในส่วนของ ไฟหน้านะครับ ที่เป็น Quad แอล อี ดี รวมกันสองข้างนะครับ จะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมด แปด ดวงนะครับ ในเรื่องของกระจังหน้าครับ จะเป็นกระจังหน้า interlock นะครับ จะเป็นสีดำด้านนะครับ ในเรื่องของโลโก้ครับของ Pro ทู เอ็กซ์ นะครับ จะเป็นโลโก้ดำเงานะครับ ตัดด้วยโลตัดด้วยคำว่า Nissan สีแดงนะครับ ไม่ว่าลูกค้าซื้อรถสีไหนก็แล้วแต่ครับ โลโก้จะเป็นแบบนี้นะครับ ในเรื่องของด้านข้างครับ ด้านข้างจะเป็นล้อ อัลลอยขอบ สิบเจ็ด นะครับ สีที่ให้มาจะเป็นสีดำเงานะครับทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ อีกจุดเด่นหนึ่งของ Navara ที่อยู่ด้านข้างนะครับ ก็คือในเรื่องของคิ้วซุ้มล้อครับ จะตัดด้วยสีแดงนะครับ ราวหลังคาที่มาให้มานะครับ สามารถยึดของได้จริงนะครับ ไม่ได้ติดหลอกนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ของ Navara Pro ทู เอ็กซ์ นะครับ กระบะฝาท้ายจะเป็นแบบผ่อนแรงนะครับ สามารถยกได้ด้วยมือเดียวได้เลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังจะมีราง ยึดมาให้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลื่อนได้นะครับ สามารถยึดของได้จริงนะครับ จุดเด่นของ Navara โลโก้อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกนะครับ จะเป็นดำเงา ตัดด้วยสีแดงนะครับ มีกล้องรอบคันให้กับทางลูกค้านะครับ มาต่อกันในส่วนของภายในนะครับ ภายในของ Nissan Navara Pro ทู เอ็กซ์ นะครับ ในเรื่องของหน้าจอครับ จะเป็นหน้าจอทัชสกรีน แปด นิ้วนะครับ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay ลูกค้าสามารถเลือกในส่วนของกล้องรอบคันได้นะครับ อันนี้คือกล้องรอบคัน ลูกค้ากดอีกทีหนึ่งครับ จะเป็นในส่วนของกล้องด้านข้าง เอาไว้จอดเทียบเอาไว้จอดเทียบข้างนะครับ แอร์ของ Nissan Navara ครับจะเป็นแอร์แยกซ้ายขวานะครับ สามารถสามารถปรับอุณหภูมิแยกกันได้นะครับ มาต่อกันในส่วนของพวงมาลัยครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังหนังที่ให้มาเกรดพรีเมียมครับแล้วโลโก้ อ่าจะเป็นโลโก้สีดำตัดด้วยคำว่า Nissan สีแดงนะครับ ด้านขวาจะมี cruise control สามารถล็อกความเร็วที่พวงมาลัยได้นะครับ เบาะดีไซน์ของเบาะครับก็ในส่วนของเบาะของ Pro ทู เอ็กซ์ นะครับลายดีไซน์จะเป็นแบบคลื่นๆนะครับดูพรีเมียมอยู่ หนัง สีดำนะครับตัดด้วยด้ายสีแดงนะครับแล้วก็มีสีขาวผสมอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปที่ด้านหลัง ในส่วนของพื้นที่ด้านหลัง ผมความสูงของผมอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับก็นั่งแล้วเข่าไม่ติดกับที่ด้านหน้านะครับ สามารถนั่งสบายอยู่แล้วแล้วจุดเด่นของตัวนาวาร่าเลยก็คือมีแอร์ตอนหลังให้กับทางลูกค้านะครับ ในกรณีคือด้านหลังอ่ะห้องโดยสารแอร์ไม่ถึงก็สามารถเปิดแอร์ด้านหลังได้ ในส่วนด้านข้างมีที่เท้าแขน ที่เท้าแขนนะครับคือสำคัญนะครับในกรณีของผู้โดยสารตอนหลังคือสามารถเท้าแขนได้ช่วยในเรื่องของการลดการเมื่อยล้าของผู้โดยสารตอนหลังครับ ตอนนี้ทาง Nissan นะครับครบรอบเจ็ดสิบปีครับทาง Nissan จัดแคมเปญให้กับทางลูกค้านะครับ รุ่นรถนาวาร่าครับดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จัดแคมเปญลุ้นรับสามต่อให้กับทางลูกค้านะครับต่อที่หนึ่ง ลูกค้ามา test ได้ที่โชว์รูมหรือลูกค้าไม่สะดวกเข้ามา test ได้ที่โชว์รูมจะให้ทางที่ปรึกษาการขายครับ ขับรถไปให้ลูกค้า test นะครับต่อที่หนึ่งลูกค้าจะได้บัตร gift voucher ของ Big C นะครับจำนวนหนึ่งร้อยบาทนะครับต่อที่สองลุ้นรับ iPad Pro ในกรณีลูกค้า test ได้นะครับต่อที่สามลูกค้าลุ้นรับในส่วนของทองคำ ในกรณีออกรถนะครับ ก็คือลุ้นรับทองคำถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถเข้ามาสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางแฟนเพจครับของ Nissan บิซ พี เค สาขาปิ่นเกล้าและสิรินธรนะครับ ตามที่อยู่ที่ด้านล่างนะครับ ก็วันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ